กาแล็กซี่ของเราทางช้างเผือก บ้านของเราระบบสุริยะจักรวาล นี่ไง เมื่อเรากลับเข้าสู่เรื่องราวของเรา การต่อสู้ครั้งสุดท้ายของคุณกับไก่ได้รับชัยชนะแล้ว และชัยชนะก็ยังคงอยู่ในอากาศ สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม Wanoi เกมเมอร์ คลิปนี้ผมจะมาสรุปเนื้อเรื่องเกม Chicken Invaders ภาคที่ สาม Revenge of the Yolk กันนะครับ การแก้แค้นของไข่แดง โลกปลอดภัยอีกครั้ง และฮีโร่ของเราก็กำลังมองหารางวัลให้ตัวเอง อืม ขอ double chicken เบอร์เกอร์ เอาชีสพิเศษและใส่แตงกวาด้วยนะ แต่เดี๋ยวก่อน คุณเห็นไหม นั่นไง หลังดวงอาทิตย์นั่นน่ะ คุณควรไปเช็คดูนะ แต่ฉันยังไม่ได้กินข้าวเที่ยงเลยนะ ไปเช็คดูก่อน ก็ได้ก็ได้ ไป หลังดวงอาทิตย์มีอะไรกันนะ พระเอกของเราก็ขับยานมาที่หลังดวงอาทิตย์แล้วก็พบกับ อะไรวะเนี่ย มัน มันคือ ไข่แดง พวกไก่ได้แอบสร้างมันไว้หลังดวงอาทิตย์ อย่างน้อยก็ดูเหมือนว่ามันจะยังใช้งานไม่ได้นะ และนี่ก็คือคณะกรรมการต้อนรับ ฮ่า นี่ทำดีที่สุดแล้วใช่ไหม คุณโดนผลักดันใหญ่แล้ว ตอนนี้คุณทำให้มันเป็นบ้า ไอ้ยะ อะไรเนี่ย แสงเลเซอร์ เกราะป้องกันตัว เกราะป้องกันตัว กัปตัน เธอกำลังจะแตก โอ้ หลุมดำ ระวังด้วยนะ โอ้ ไม่นะ ระบบสุริยะจักรวาล พระเอกของเรากระเด็นไปไกลเลย ใครจะรู้ว่าคุณจะจบลงที่ใด อยู่ตรงนี้ โอ้ โอ้ เมื่อฮีโร่ของเราปรากฏตัวที่อีกฟากหนึ่งของกาแล็กซี่ของเรา ความคิดหนึ่งทรมานจิตใจของเขา หิวข้าวจัง โอ้ ไม่ใช่อย่างนั้นสิ จำไว้เลยนะ ไอ้เจ้าไข่แดง เราต้องกลับไปก่อนที่พวกไก่จะสร้างมันเสร็จ หรือโลกที่เรารู้จักจะคือขนมปังปิ้ง อาจจะใช่ ลุยกันเลย go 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 เดี๋ยวเดี๋ยวคุณไปผิดทางแล้ว เดี๋ยว กลับมาก่อน อะไรอีกล่ะ คุณคิดว่าคุณจะไปไหน ก็ฉันหิวนี่ และฉันก็คิดว่าจะ ไม่ไม่ไม่ ไม่มีเวลาแล้ว ภารกิจสำคัญที่กล้าหาญคือการกอบกู้โลกจงจำไว้ ความหวังสุดท้ายของมนุษยชาติ แหมแหมแหม ก็ได้ ขณะเดียวกันนั่นเอง หลังระบบสุริยะจักรวาลของเรา พิซซ่ามาส่งครับ เราอยู่นี่แล้ว พิซซ่าถาดใหญ่พิเศษพร้อมอกไก่ย่างชิ้นนุ่มพิเศษ ไม่นะ เดี๋ยวที่อยู่ผิดนี่หว่า โอ้ คุณหลงทางอีกแล้วหรือ ฮะ อะไรนะ เปล่าสักหน่อย ก็แค่ว่าฉันไม่มีความคิดแม้แต่น้อยว่าฉันอยู่ที่ไหนหรือกำลังจะไปไหน ฉันแน่ใจว่าคุณจะคิดออก สุดท้ายแล้วคุณก็คือฮีโร่ ฉันเชื่อมั่นในตัวคุณอย่างเต็มที่ โอ้ ใช่ เราหายนะแล้ว เมื่อกี้อะไรนะ่ะ นั่นคือดาวหางอุลตราเซเลริทัส พวกมันเคลื่อนที่ได้เร็วกว่าแสง คุณเพิ่งทำสิ่งนี้ขึ้น นี่ฉันมีความคิดดีๆแล้วล่ะ โอ้โอ เราจะใช้ดาวหางพวกนั้นเพื่อบูสต์ความเร็วของคุณ บินเข้าไปใกล้มันแล้วคุณจะถูกดึงไปพร้อมๆกัน เราจะใช้ทางนี้ไปถึงระบบสุริยะได้เร็วกว่า แน่ใจไอ้เจ้าสิ่งนี้นะ ก็โดยธรรมชาติน่ะ แน่นอนว่ามันยังอันตรายอย่างมากและมันน่าจะฆ่าคุณได้ อะไรนะ เปล่า ไม่มีอะไร ฉันอาจจะคิดผิดไปก็ได้ ไปเลย งั้นก็ได้ ถ้าคุณว่าอย่างนั้น ในขณะเดียวกัน กลับไปที่ระบบสุริยะของเรา ดูเหมือนว่าพวกไก่จะกำลังยุ่งกันอยู่นะ การก่อสร้างดำเนินไปอย่างเต็มกำลังและอยู่ภายใต้งบประมาณ โลกกำลังถูกนับถอยหลัง เร็วเข้า อ่า ความทรงจำดีๆ นั่นก็คือวันที่ คุณผ่านการระลึกถึง เรามีโลกให้ต้องกอบกู้นะ ได้ได้ คุณต้องยอมรับแม้ว่าฉันประทับใจเป็นพิเศษในการผจญภัยครั้งนั้นนะ ขนไก่ที่เปล่งประกายระยิบระยับปลิวว่อนไปทั่ว ฮู้ฮู้ อะไรนะเรากำลังจะถูกแซง วาร์ปเก้ามิสเตอร์ซูลู มันอันตรายเกินไปนะครับกัปตันเจิร์ก วาร์ปห้าแล้วสปอตตี้ ไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้กัปตัน แรงกระตุ้นแล้วด็อกเตอร์แม็กพอย มันตายแล้วครับกัปตัน ถูกต้องแค่นั้นแหละทุกคนออกไปดัน ในขณะเดียวกัน กลับมาที่ระบบสุริยะของเรา โอ้ โน ไข่แดงใกล้จะสมบูรณ์แล้ว เมื่อมันใช้งานได้โลกจะไม่มีโอกาส คุณเป็นความหวังเดียวที่จะต่อต้านการครอบงำของพวกไก่ คุณต้องรีบกลับมา โดยทั่วไปแล้ว คุณล้างกระจกหน้าและอุกกาบาตที่ลุกเป็นไฟขนาดใหญ่ชนเข้ากับกระจกหน้าในวันรุ่งขึ้น ทำไมฉันถึงรำคาญน่ะหรือ เฮ้ย รู้สึกไหมว่า อะไรเหรอ นั่นเสียงดังกึกก้อง มันใกล้เข้ามาแล้ว ถ้า โอ้ อะไรเนี่ย วิ่ง อ้าว มาแอบหลับครับ ตื่นนะ เดี๋ยวเถอะ ในที่สุด เราก็มาถึงระบบสุริยะของเรา ทุกคนคงจะคิดถึงเรา โอ้โอ ไข่แดง จะเปิดให้บริการในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้านี้ คุณแทบจะไม่สามารถไปถึงได้ในทันเวลา จุดไฟเผา Afterburn ซะ ลุกโชนผ่านดาวเคราะห์แต่ละดวง และมาที่นี่เดี๋ยวนี้เลย คุณมีไข่เจียวให้ทำอาหารแล้ว กลับมานี่นะ ไอ้คนขี้แกล้ง ขอให้เราละสายตาจากฉากสั้นๆ แต่รุนแรงของความรุนแรงสุดโต่งนี้ เล่นซ้ำทันที คุณทำได้ ในที่สุด เราก็ได้กินสักที ยินดีด้วย คุณเอาชนะไข่แดงได้ อนาคตของเบอร์เกอร์ไก่ปลอดภัยอีกครั้งแล้ว อ่าใช่ โลกเราด้วย บ้านอันแสนสุข แต่อย่างแรกเลย ถูกต้องเราอยู่ที่ไหนเนี่ย เบอร์เกอร์ไก่ double cheese และผักดอง เอาอีก ปีกไก่ชุดครอบครัว สลัดไก่ใส่มายองเนสและสลัด พายไก่ชิ้นหนาๆสองชิ้น ไม่เอาไม่เอา เอาสามชิ้นเลย และดังนั้นเราปล่อยให้ฮีโร่ของเราพักผ่อนในเกียรติยศของเขา จนกว่าจะต้องการความสามารถในการกอบกู้โลกของเขาอีกครั้ง แต่นั่นก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ลากันตรงนี้นะครับ หากเพื่อนๆอยากให้ผมสรุปเนื้อเรื่องเกมอะไรบ้างล่ะก็แนะนำกันเข้ามาได้นะครับ และถ้าไม่อยากพลาดคลิปสรุปเนื้อเรื่องเกมดีๆแบบนี้ อย่าลืมกดติดตามช่อง Wanoi เกมเมอร์กันนะครับ หากเพื่อนๆท่านใดอยากสนับสนุนผมสมัครสมาชิกช่องได้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไป ขอบคุณและสวัสดีครับ